เออแกหล่อจังเงี้ยผมก็ตอบไปว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า เออ
ลุคแกแม่ง bad ว่ะแล้วผมบอกว่า
เออ
bad คืออะไรบางทีมันก็ส่งเสียงบ้างพี่แล้วผม
ส่งเสียงยังไง
แบบวู้วู้วู้
เออ
เขาก็แบบแซวผมว่าเอ้ยหล่อจังวะ
เออ
เขาก็มาปีนดูหน้าห้องผมผมก็อะไรอยู่หน้าห้องวะ
เขาอยากรับน้องหรือเปล่าเด็กใหม่อะไรแบบนี้
ผมก็ออกไปมีอะไรหรือเปล่าก็เองหล่ออ่ะ
เออ
แล้วผมก็ถามกับเธอว่าเองชอบเราหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
เขาก็บอกว่าก็ปลื้มๆหน่อย
เออปลื้มปลื้ม
ผมก็หน้าตาใช้ได้ใช้ได้
เออ ขอดูหันหน้ามาดินี่มันใช้ได้ยังไงวะเออ
ไว้กระตะ เสียว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ พี่แอนวันนี้เราอยู่กับหนุ่มน้อยนะครับผม่ได้ข่าวเป็นนักบอลด้วย
ใช นักบอลกับกระเทยเป็นของคู่กันเลิศมากคือมวยคู่เอก ติดตามชมเลยค่ะวันนี้มีเรื่องสนุกแน่นอน
แนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวีรภาพวงศ์ชวีครับและเรียกง่ายๆว่าชิโอก็ได้ครับ
น้อง "โอ๊ค" นะพี่แอน
เลิศ
ยังไง
จากโรงเรียนย่านสายใหม่ใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
จากดูทรงของเขาก็คือ feel แบบว่าโฟกิงวัยหนุ่มค่ะ
ผมไม่ขนาดนั้นแล้วครับผมอ่ะ
โอเค
มีหนวด
เดี๋ยวมารู้ว่าขนาดไหน
อายุเท่าไหร่นะตอนนี้
ตอนนี้16 ปีครับพี่
16 ปีนะครับผมอยู่
ใช่ม.4 ม .4
ม .4 พี่แอนแล้วเป็นไงอยู่โรงเรียนชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ชอบอังกฤษ
ชอบอังกฤษใช่ไหม
ไทยด้วย
ไทยด้วยแล้วได้ไปเรียนปะ
เรียนพี่เรียน
อ๋อเรียนใช่ไหม
แล้วมันเรียนอยู่มึงจะไปให้มันไปเรียนได้ยังไง
อ๋อ แล้ววิชาที่ไม่ชอบล่ะ
พวกสังคมอะไรเงี้ยพี่
ทำไมอ่ะ
ดูมันยากประวัติเงี้ย
ที่โรงเรียนคือเราทั้งเรียนแล้วก็ทั้งเป็นนักบอลด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่ใช่
แล้วเราแบ่งเวลายังไงอ่ะ
ตอนเช้ามันก็ไปเรียนตื่นไปเรียนเนี่ยตามภาษานักเรียนเนี่ยพี่
อืม
ตกเย็นมามันก็กลับไปซ้อมบอลครับพี่ ที่สนามใช่
เหรอ ซ้อมหนักไหม
หนักพี่หนักจะแข่งแล้วพี่อาทิตย์นี้
อ๋อปกติเขาซ้อมวันหนึ่งนี่คืออะไรกี่ชั่วโมงอะไรทำอะไรบ้างอะอยากรู้
เต็มที่ก็2 ชั่วโมงครึ่งครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็พาร์ทบอลแล้วก็วิ่งไงพี่แล้วก็ขึ้นเกมลงทีมอะไรอย่างงี้
แล้วลงทีมทุกวันปะ
บางวันพี่
อ่า
จันทร์ถึงพุธนี่น่าจะพวกฟิตเนสพี่
อ่า
พละกำลัง
อืม
พฤหัสเสาร์อาทิตย์นี่พวกขึ้นเกมพี่
เหรอแสดงว่าแข็งแรงสิเนี่ย
ขึ้นเกมคุณนึกว่าขึ้นคู่
ได้ ไม่ใช่พี่
แซวเล่นอยู่ที่ไหนนะฮะ
โอสถสภาพี่เป็นทีมศิริศักดิ์ยอดญาติไทยครับ
อะไรนะ
เอ๊ะ
ทีมอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
ศิริศักดิ์ยอดญาติไทยพี่
อืม
ยอดยัดไทยเป็นอะไรกับลาตินปะ
โอ้เป็นพ่อพี่ลาตินนะ
อ๋อคือพี่ศิรศักดิ์ก็คือเป็นพ่อของพี่ลาตินใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
อ๋ออยู่เห็นว่ามี academy ด้วยใช่ไหม
ใช่เปิดอยู่ผมก็อยู่ academy เขาครับพี่
academy อะไรอะครับ
ศิริศักดิ์สปอร์ตคลับครับ
นี่ก็มี academy นะ
academy อะไรพี่
วัยกระเตาะ academy
<laughs>
โค้ชแอน
โค้ชแอนโค้ชเซฟ
โค้ชแอน แต่ที่นี่ไม่ต้องวิ่งเยอะนอนอย่างเดียว
<laughs> แนวราบแนวราบ
แนวราบ
ให้มันลื่นปื๊ดไปเลยนักบอลคนไทยมีใครเป็นไอดอล
ผมมีพี่ตังพี่สารัชอยู่เย็นครับ
ลอดบีจีใช่ไหม
อืม
อยู่บีจีครับแต่ตอนนี้ไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นเลยพี่
อ๋อ แต่เมื่อก่อนอยู่บีจี
ใช่ใช่
หนูมีความอะไรผูกพันกับบีจีหรือเปล่า
เมื่อนานมาแล้วพี่ผมเคยอยู่บีจีครับพี่ ตอนเด็กๆผมคัดเข้าบีจีมา
อืม
แล้วถึงก็แต่วันนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วพี่ออกแล้วพี่
เอาคือย้ายค่าย
โอเค ต่างประเทศอ่ะ
เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลพี่
โอเคเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ปิ้ง
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลใช่
ใช
ใช่
ไหมเขาอยู่ทีมอะไรอ่ะ
่
ลิเวอร์พูลพี่
อ่าก็แสดงว่าทีมในดวงใจก็คือ
ชอบ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
หนาวมากช่วงนี้ที่หนึ่ง
ทำไมหนาวอ่ะ
<laughs>
โหอยู่หัวตารางตลอดเลย
ใช่ใช่แล้วเป็นยังไงอ่ะเราอ่ะแบบว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละพวกกระเทยมันอยากกินนักบอลแบบเธอมีโดนเขาบ้างปะ
นานมาแล้วพี่ทักมาเลย
เขาทักมาที่ไหน
ไอจีพี่
แล้วเป็นไงเขาทักมายังไง
ก็ต้องมาแบบว่าเออแกหล่อจังเงี้ย
ไอ้ยแกหล่อจังเลย
ผมก็ตอบไปว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว
อ่า เออไอ้นี่ก็มันอีกอ่ะ
ลุคแกแม่ง bad ว่ะแล้วผมก็บอกว่า
เออ
bad คืออะไร
<laughs> เป็นไร
เขาก็ตอบว่าแบบลุคแบบน่ากลัวลุคมืดเงี้ย
อืมลุกมืด
เดนสนธยา
ใช่แล้วผมก็ถ่ายไปเลยพี่ลบแชทเลย
อ๋อ
อ้าวแล้วรู้ไหมเขาเป็นกระเทย
เข้าไปส่องเลย
สองสาร่างเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ปะหรือแบบนี้
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกันเลย
หรือแบบนี้
ไม่ได้มีผมยาวใช่ไหม
ไม่มีสั้นมาเลยเคสเดียว
อ๋อ ไม่แต่เธออยู่แถวนั้นมันต้องมีกระเทยโต๊ะเธอบ้างสิอยู่แถวแบบว่าเธอก็กระเทยมันจะรู้โรงเรียนแบบอะคาเดมี่อยู่ในกระเทยมันจะบุกไปนะ
ตอนนั้นเพื่อนผมมามันบอกว่ามันมีอยู่พี่มี
มีตัวซุ่มอยู่ใช่ไหม
ซุ่มยังไง
อ๋อ
อยู่ตามข้างๆสนามฟุตบอลเนี้ยพี่
มันจะไปพวกนี้มันจะรู้ว่าตรงไหนมีเหยื่อมันจะไปกัน
แล้วทำไงอ่ะ โบกมือเหรอ
บางทีมันก็ส่งเสียงบ้างพี่แล้วผมแบบวู้วู้วู้
ส่งเสียงยังไง เออ เอออย่างนี้ปะ
ใช่
เสียงนี้ปะ
คล้ายๆนี่เลย
คนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้พี่
หันหน้าดีๆ
I don't know
I don't know เออ
เออโน
I don't know อ่ะ
แต่ที่กูรู้จักเขาว่าเพราะว่าแม่เขาว่าทักมาที่ TikTok กูไง
อืม
กูก็เลยโอ้ยแล้วแม่ก็ส่งรูปมากูเอามาเลยค่ะแม่ติดต่อไปเลยติดต่อไปที่บริษัทคุณเซฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือมีอ่ะนอกจากส่งเสียงวู้วู้วู้แล้วมีอะไรอีก
ก็มีแบบกระเทยเขาชอบแบบขับมอไซค์เล่นเงี้ยพี่
ขับมอเตอร์ไซค์เล่นด้วย
ใช่
ออกเลนด้วยกัน
เออแถวสายไหมอะ
เฮ้ยออกเลนว่ะ
จริงเหรอแล้วก็แบบเวลเวลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จริงเหรอ
ใช่พี่ผม
สุด
ที่ไหนนะ
ที่สายไหมครับสนามโอสถสภาเก่า
อ๋อ
ๆแล้วมาเล่นท่าไหมแบบบีบมอเตอร์ไซค์แล้วแบบขึ้นไปยืนไปอย่างงี้ไหมพวกนั้นนะ
แล้ว
ไม่ครับพี่แบบขับไปแล้วก็ส่งเสียงเงี้ยพี่
เสียงยังไงเสียงยังไง โอ้โห
คือ คือวุบวุบวุบวนไปวนมาอย่างงี้ได้เหรอแล้วเราทำ
ใช่
สวยไหมสภาพเป็นแบบไหนอะ
ไงล่ะ เออ
ใช้ได้ไหมก็ไม่ค่อยได้แล้วเป็น
ไม่ได้ได้ไม่ค่อยเข้าโครงใช่ไหม
ไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้า
อืมไม่สวยใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วมีแบบกิ๊กก็กับเขายังแฟนเฟิร์น
มีคนคุยครับ
เออโรงเรียนเดียวกันปะ
โรงเรียนเดียวกันเหรอ
โรงเรียนเดียวกันครับ
แล้วมีเพื่อนๆมาชอบมาอะไรบ้างไหม
แบบมีเพื่อนแบบเพื่อน
ก็มี
LGBT เพื่อนเก้งเคยมาชอบหนูบ้างไหมเพราะสภาพหนูเนี่ยก็ดูน่ากินอยู่นะในวงการเก้งด้วยกันน่ะ
อืม
ไม่มีพี่ปัจจุบันไม่มี
อืมแล้วตอนอดีตเคยมีเหรอ
อดีตอะอดีตเคยมีใช่ไหม
เคย
เล่า
แล้ว
เตรียมอยู่โรงเรียนเก่าอะพี่
เออยังไง
มี ก็จะมีแก๊งแก๊งหนึ่ง
คะ
เป็นกระเทยแล้วก็ผู้หญิงประมาณ3-4 คนเนี่ยพี่
อ่า
อ่า
เดินไปเขาก็แบบส่งเสียงแบบแซวผมว่าเอ้ยหล่อจังวะ
เออ
เออ
ผมก็ไม่ได้สนใจตอนนั้นไปเรื่องผมไปเรียนตามภาษานักเรียนเนี่ยพี่
อืมอืม
อ่า
ยังมาวันหนึ่งผมก็เรียนอยู่นะพี่แก๊งนั้นแก๊งเดิมนะพี่
อ่า
เขามาละหน้าห้องผมเลย
มาทำไม
เขาก็มาปีนดูหน้าห้องผมผมก็อะไรอยู่หน้าห้องวะ
เขาอยากรับน้องหรือเปล่าเด็กใหม่อะไรแบบนี้
เออ
ก็ไม่รู้อะพี่แต่สายตาแบบไม่ใช่ละมองผม
สตาร์เป็นยังไง
แบบมองแบบ
ไหนมองพี่แอนที่มองยังไง
มองหาเออมองหาเรื่องหรือมองกระลิ้มกระลัว
กระลิ่งก็รัวพี่
อ๋อ
มองอะไรวะ
เออ
อืม
ว่าจบคาบเรียนพอดีผมก็ออกไปเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าห้อง
รอรอรอเก็บยอด
รอเลยพี่
เออ
ผมก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเห็นมองแซวตั้งแต่ข้างล่างแล้ว
อืม
เออ
ข้างบนก็มามองเนี่ย
อ่า
อ่า
เขาก็บอกว่าก็เองหล่ออะ
เออ
เออเขินปะ
ตอนนั้นแบบผมก็ยิ้มเลยพี่ว่ามีผู้หญิงไง
อืม
เออเออ
มีผู้หญิงอยู่กับเขาเลย
คือผู้หญิงมาด้วยเหรอคือ
ใช่
แต่
ตัวเองก็คิดว่าผู้หญิงชอบเธอหรือว่าก็เลยชอบเธอ
ผมนึกว่าแบบผู้หญิง
อ๋ออ๋อ
แต่คนที่ชมคือเป็นกับ
เป็น
LG โอเคแล้วไงต่อ
ใช่ แล้ว ก็เขาก็ถามว่าเออเองอ่ะเพิ่งเข้ามาเหรอผมเพิ่งเข้ามาครับผู้หญิงก็ถามว่าเขาก็เพิ่งเข้ามาดิเหี้ยไม่เคยเห็นหน้าเขาเนี่ย <laughs> มึงอยู่มาตั้งนานแล้ว
เออเออเออ
แล้วผมก็ถามกับเธอว่าเองชอบเราหรือเปล่าเนี่ย
เอ้
เอ้ย
ย
บิดนะก็เคยแบบน่าจะบิดอะ
กระเทยน่าจะบิดนะ
บิดไหม
บิดอยู่พี่แบบยิ้มเลย
เออ ยิ้มกุ้มกลิ่มเลย
ใช่แต่ผมไม่ยิ้มนะพี่แบบ
เออมึงจะตีเขาแล้วสิ
เออ เขาก็บอกว่าก็ปลื้มปลื้มหน่อย
อ่าปลื้มปลื้ม
ผมเพิ่งเข้ามาใหม่
อ่า
ผมก็หน้าตาใช้ได้ใช้ได้
เออ
เออไหนขอดูหันหน้ามาดินี่มันใช้ได้ยังไง
เออ
เออ แล้วบอกชอบแล้วไงต่อหายไปเลย
เขามีแค่มาส่องเฉย
มองบ่อยๆ
มาส่องหนูใช่ไหม
ๆใช่
บอกแค่นั้นเลย
ใช่
ก็ puppy love พี่แอนเด็กมัธยมมหนึ่งเองนอนก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ประมาณนี้พอหอมปากหอมคอเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
แต่ก็ถ้า LGBT ทักมาก็คือ welcome ไหม
welcome ครับ
โอเคทักมาได้
เอ้ยจริงๆเป็นคน friendly ใช่ไหม
เป็นคน friendly ครับ
อ่ะก็ประมาณนี้พี่แอนกรุบกริบหอมปากหอมคอ
ประมาณนี้ สำหรับพี่เอกกับพี่เซฟก็คือแบบว่าเออขอให้หนูติดทีมชาตินะเพราะว่าพี่ว่าหนูมีของถ้าหนูออกมาจากบีจีแล้วหนูมาอยู่อีกที่หนึ่งพี่ว่าหนูมีของเพราะหนูได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเดี๋ยวพี่จะดูวันที่หนูแข่งบอลแต่รายการมันจะออกไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวรายการมันจะออกหลังจากแข่งบอลไปเสร็จแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่หนูแข่งเนี่ยหนูพี่จะดูโอ
อืมขอให้ตามความฝัน
ได้
เคไหม
ได้ครับ
ครับ
ก็ตั้งใจทำความฝันให้สำเร็จเนาะ
ใช่
ได้
ขอแบบ
ชอบอ่ะ
ขออยากให้แบบว่าเป็นนักบอลแบบว่าทีมชาติที่แบบมีแบบเคยออกรายการไปกันต่อนะนักบอลคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
อะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นรายการของพี่แบบภาคภูมิใจของพวกพี่หน่อย
ใช่
ได้
เจำไว้อันนี้พี่สอนอย่างหนึ่ง
อืม
ในเมื่อเราอยากเป็นนักบอลทีมชาติแม่ก็ตั้งใจแล้วว่าอย่าออกนอกทางนะ
ได้พี่
อย่าออกนอกทางตั้งใจไปทำความฝันถึงจะมีแฟนมีอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ไปถึงตรงนั้นให้ได้เหมือนที่แม่ตั้งใจไว้
ได้ครับ
เข้าใจไหมเหมือนที่แม่เนี่ยเขาทักมาหาพี่เขาบอกว่ามีรายการแข่งอันนี้แต่ว่าพี่ยังไม่รู้พี่ก็นั้นมาคุยที่ออฟฟิศดีกว่ามาถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ยทำความฝันให้สำเร็จ
ได้ครับจะพยายามทุกอย่าง
ทำให้ได้นะเพราะแม่เราว่าหวังกับเราไว้มาก
เพื่อครอบครัว เพื่อครอบครัวครับ
ทำให้ได้
แล้วไงได้โซเชียลบ้างไหม
เล่นครับเล่น IG TikTok ครับ
อ่ะฝาก IG หน่อย
veepat_08 ครับ
อ่านว่า
V พัด
วีพัฒ08
ครับ
TikTok
TikTok veepat ครับแค่นี้นะครับ
วีพัฒแค่นี้เลยเดี๋ยวไปติดตามเนาะแล้ว
ครับ
TikTok ลงอะไรบ้างเนี่ย
ก็ลงพวกฟุตบอลนี่แหละพี่
มาถึงช่วงท้ายของรายการพี่
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราเนาะ
เป็นธรรมเนียม
เดี๋ยวพี่แอนกับพี่เซฟจะพูดคำว่าวัยกระเตาะ
อ่า
แล้วหนูคำว่าอุ้ยเสียวเสียวในสไตล์ของหนูอะโอเค
โอเคนะ
3 2 1 วัยกระเตาะ
3 2 1 ไว้กระต่อ
อุ้ยเสียว
แต่วันนี้ก็คือเซฟพี่แอนแล้วก็น้อง
อ๋อ
น้องโอ๊คครับ
โอ๊คนะคะขอลาไปก่อนนะคะผมสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รายการวัยกระเตาะอุ้ยเสียวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
วัยกระเตาะเสียว